ตามที่กลุ่มคนเสื้อแดงนัดชุมนุมใหญ่ในวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ถนนอักษะหรือถนนอุทยานนั้น ปฏิเสธไม่ได้ว่าพื้นที่การชุมนุมแห่งนี้เป็นฐานที่มั่นทางการเมืองของพรรคเพื่อไทย เริ่มจากนายสมหวัง อัศราศี แกนนำ นปช.เจ้าของธุรกิจผู้ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้า มิตซูชิต้า ซึ่งเพิ่งลงสนามเลือกตั้ง สส เป็นครั้งแรกในสีเสื้อพรรคเพื่อไทย ที่เขต ทวีวัฒนา หนองแขม บางแขวง ในการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อ สอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นอกจากนี้ยังมีเจ้าถิ่นพุทธมณฑล นายก่อเกียรติ ปิริยะเสถียร สังกัดพรรคเพื่อไทย และเป็นนักการเมืองในเครือข่ายของชัยยา สะสมทรัพย์ ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่า ตระกูลสะสมทรัพย์ให้การสนับสนุนกลุ่มคนเสื้อแดงมาตั้งแต่ยุทธการโค่นอำมาตย์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นอกจากนี้ ถนนอักษะยังครอบคลุมไปถึงเขตสมุทรสาคร ที่กล่าวกันว่าเป็นแดงทั้งแผ่นดินอุตสาหกรรม อ้อมน้อย อ้อมใหญ่ ซึ่งมีกำนันหลอ นายบุญชู นินถนอม สสเพื่อไทย สมัยแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทั้งหมดนี้ เป็นภาพรวมของเครือข่ายนักการเมือง พรรคเพื่อไทย ที่อยู่รายรอบพื้นที่ถนนอักษะ จุดที่ นปช.จะจัดชุมนุมใหญ่